ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เราก็มาทำเมนูนะครับ ป่นมะเขือนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้มมะเขือนะครับ ให้สุกนะครับ ให้สุกแล้วก็ให้เละก่อนนะครับ มะเขือ หลังจากนั้นเราก็มาตำพริกนะครับ ตำพริกนะครับ ตำพริกแล้วเอามะเขือลงนะครับ จะแกะมะเขือลง นี่นะครับ มะเขือ มะเขือนี่เราก็จะแกะใส่ครกนะครับ นี่เอาใส่ครกแบบนี้นะครับ นี่ก็เป็นเมนูนะครับ ป่นมะเขือเขาเรียก นี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดนะครับ นะครับ แล้วก็เอาใส่พริกนะครับ พริกแล้วก็เอามะเขือแล้วก็ใส่ครกนะครับ ใส่ครก แล้วก็ตำนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาหอมลงนะครับ หอม เนี่ย หอมนะครับ หอมแล้วก็ผงชูรสลงนิดๆ นะครับ ผงชูรสลงนิดๆ นะครับ แล้วก็น้ำปลาใส่นิดๆ นะครับ น้ำปลาใส่นิดนึงนะครับ ใส่นิดเดียวนะครับ น้ำปลา นะครับ น้ำปลาใส่แล้วก็จะเอาเกลือนะครับ เดี๋ยวทีนี้เกลือไม่รู้เดินทางไปไหนนะครับ เกลือ
เอาก็เกลือเอาไปผัดข้าวไง
ว้า
โอ้ย พอฟื้นนี่เอามาให้ เดี๋ยว เดี๋ยว
เกลือนะครับ
เอา
เสร็จแล้วบ่นี่
ยัง ให้เขาย่างหมู
อันนี้เอาไป
เปิดไม่เป็น
ต้องใส่มาก
อันนี้จะทำอะไร
ป่นมะเขือ
จะต้มแล้วเหรอ
เรียบร้อย
อ๋อ
จะรอกินอย่างเดียว
พ่อก็ตั้งขาให้บังครกเฉยเลยเนาะ คุณพ่อเนี่ย
อันนี้เขาว่าเมนูป่นมะเขือ
เปิดเตาแล้วก็จะได้ผัดข้าวต่อ เพราะข้างหน้าเขาก็ย่างหมู
เดียวเด้อ
แค่นั้นแหละ พอดีแล้ว
ควันมาทางนี้
อีกนิดนึงเมื่อกี้แหละ เออ นั่นแหละ แค่นั้นแหละ
ครับ วันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เมนูป่นมะเขือ ไปทานได้ละ
อ่ะ ให้ดูใกล้ๆ สิ
นี่นะครับ หน้าตา
อ่ะ ตักใส่ถ้วยเลยไหม จะได้เห็นชัดๆ มันจะนี่ครกมันบัง เออ นั่นแหละ
เสร็จแล้วนะครับ
ใส่อะไรอีกไหม
เสร็จแล้วก็หมดแล้ว ทานได้
กินได้เลยเหรอ
โอ้
โอ้โอ้ ไวจัง
ทานได้
อ่ะ นะฮะ เดี๋ยวก็มาดูพี่เสือผัดข้าวต่อนะทีนี้นะครับ เมนูผัดข้าวใส่เกลือนะ ไม่ใส่อะไรเลย โอ้
นะครับ อันนี้ก็เป็นเมนูนะครับ ซุปมะเขือนะครับ เราก็จะไปรวมไว้หน้าบ้านนะครับ หน้าบ้านนะครับ เราก็จะไปรวมไว้หน้าบ้าน เราจะได้กินพร้อมๆ กันนะครับ เมนูซุปมะเขือ เมนูซุปมะเขือก็เสร็จแล้ว
คอมเมนต์รัวๆ นะครับ FC
เอาอีนางไปทางไหนนะ
ไปแล้ว ไปเข้าห้องน้ำ
นี่ก็ วันนี้เราก็กินข้าวด้วยกันนะครับ
อำนวยนะครับ ครับ แล้วก็
อันนี้
นะครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับ แล้วก็ชนทิชานะครับ
ยังแต่ซอยบ่
กินด้วยค่ะ มา มา มาเร็วๆ ครับ FC มา มา ชนทิชานะครับ
เดี๋ยวเราจะมาซอยนะครับ
ทันอยู่นะครับ
มาหั่นมาซอย
มาเด้อ มาเด้อ ทุกคน
นี่มันหยัง
ทุกคน ทุกคน ทุกคนมากินข้าว
หั่นเลย หั่นแล้วก็ใส่ถ้วยแล้วนะ
นะครับ สี่
เนาะ นั่นอีไส้บ่
ครับ
เฮ็ดจั่งใดสิเห็นไฟ
บ่เป็นหยัง เห็นอยู่
เออ เอาใส่จานนั่นแหละ
ช่องของเสือส่งหัวใจมาเต็มบ้านเลย ดีใจด้วยนะครับ ครับ แล้วก็ปัด ภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็ ครับ นี่ก็รัตดานะครับ ครับ นี่ก็รัตดาวันนะครับ แล้วก็ทัพภูก็ดีนะ ไม่ว่าร้ายให้ใคร เหมาะเหมาะแมะแมะ ตามมีตามเกิดนะครับ
อันนี้เราก็เมนูที่สองนะครับ ก็จะเป็นเมนูย่างเนื้อนะครับ เมนูแรกก็จะเป็นเมนูซุปมะเขือนะครับ ซุปมะเขือนะครับ เราก็มากินข้าวด้วยกันเด้อนะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ